วันนี้เรามาทำความรู้จักกับหุ้นในกลุ่ม FAANG กันนะคะ ซึ่งเราได้ยินกันบ่อยเวลาพูดถึงตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะคะคำถามคือหุ้นกลุ่ม FAANG คืออะไร จริงๆแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2013 แล้วค่ะ หลังจากที่จิมเครเมอร์ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการ Mad Money ของ CNBC นะคะเขากล่าวชื่นชม 4 บริษัทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่เป็นทั้งผู้นำตลาดในอุตสาหกรรมของตน และสามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด นั่นก็คือ Facebook Amazon Netflix และ Google ค่ะ จนกระทั่งปี 2017 นะคะ มีการนำ Apple เข้ามารวมในกลุ่ม FAANG ด้วย ดังนั้นถ้าพูดถึง FAANG ในวันนี้จึงหมายถึง F Facebook A Apple A Amazon N Netflix และ G Google ซึ่งก็หมายรวมถึง Alphabet บริษัทแม่ของ Google ด้วยค่ะ ซึ่งหุ้นในกลุ่ม FAANG ทั้ง 5 ตัวนี้นะคะ จริงๆ เทรดอยู่ทั้งในตลาด NASDAQ แล้วก็ในตลาด S&P 500 นะคะ และถ้าคิดเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ย กิน Market Share ประมาณ 15% ของ S&P 500 ถามว่าใหญ่แค่ไหน ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นไทย ก็เท่ากับว่าตลาดหุ้นไทยทั้งตลาดนะคะ 5 เท่าตัว เห็นไหมคะว่าการเคลื่อนไหวของหุ้นกลุ่มนี้มีผลอย่างมีนัยสำคัญต่อตลาดหุ้นไม่ใช่แค่อเมริกา แต่หมายถึงหุ้นทั่วโลกด้วยค่ะแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่เราอาจจะได้ยินว่า FAANG นั้นอาจจะมีทั้ง FAANG และ FAAMG คำถามคือแล้ว M ที่ว่ามาจากไหนคำตอบก็คือก่อนหน้านี้ถ้าดูแล้วทั้ง 5 ตัวของ FAANG เดิมนะคะ N เนี่ยเป็น Netflix ก็คือไม่ได้เป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะแต่เป็นหุ้นมีเดียซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้าอยากจะดูตัวแทนของอุตสาหกรรมของกลุ่มเทคโนโลยีก็เลยเปลี่ยน N เป็น M นั่นก็คือเปลี่ยน Netflix เป็น Microsoft ค่ะซึ่งถ้าดูแล้ว FAAMG นะคะมีสัดส่วนประมาณ 18% ของตลาดหุ้นสหรัฐ แต่ทราบหรือเปล่าว่าหุ้น 5 ตัวนี้ทำกำไรถึง 1 ใน 4 หรือว่า 25% ของตลาดหุ้นสหรัฐทีเดียวค่ะ และนั่นก็คือหุ้นเทคโนโลยีที่มีบทบาทหลักในตลาดหุ้นสหรัฐ และตลาดหุ้นทั่วโลก หุ้นกลุ่ม FAANG ค่ะ